อ้าว
อยู่เนี่ย
มีคนไหม
มีมีเรื่อยๆไอหนิงใส่ชุดไทยด้วยนะ
อ้าวสงกรานต์ เฮ้ย
ไอหนิงใส่ชุดไทยมาด้วยวันนี้
เขาเที่ยว
นี่พี่จะไปรอดูหนิงไงนะ
ก็ไบ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้อ่ามีความสุขมาก
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุด
จ้า
นะอย่าหักโหม
จ้า
แล้วก็ช่วงนี้ทำงานเยอะ สุขภาพแข็งแรงพอดูแลตัวเองดี
จ้าเจ๊
นะ งานเยอะๆฝันอะไรไว้ขอให้ได้ปีนี้
สาธุ อ่า
นะโด่งดังมันพูดแตกเลย
แต่ขออย่างหนึ่งได้ไหม
ว่า
ขอกินขนมฟรีได้ไหม
เออเอามามี
พูดแล้วนะ
เออเออ
ทุกคนเป็นพยานนะคะ เพราะหนูขอที่มหาลัยหนูขอกินฟรีเขายังไม่ยืนยัน ยืนยันแล้วนะว่ากินฟรี
เออเออ
โอเค โอเคนะ
เออเอาเป่าเลย
Happy birthday to you เย้ขอบคุณค่ะ
มีความสุขมากๆนะ
ค่ะ ฟรีนะ
ฟรีนะ
มีเสียงเลยดิ เฮ้ยจำมานะเว้ยจำมานะ
ที่มีเสียง
ยี่สิบสามแล้วดิ ก็แก่กว่าปีนึงไง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตามมา
เออ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ได้
ได้นะได้นะ ฟรีนะคะผมฟรีนะคะ
พับพับข้างล่างลงก็ได้ลูกหนึ่งสองถุงถุงอะไรเอาถุงมาเหรอ
เฮ้ย
ขอบคุณมาก
เฮ้ยมีจำกัดดิ
ไม่ไปงกกับเพื่อนวะ
กี่เมนูอ่ะ
โอ้เนี่ยเป็นคนกินเยอะเนี่ยต้องกินทุกเมนูดิ
ป้ายเนาะ
โอ้
เฮ้ย
สั่งไหม
เอาดอกไม้ให้น้อง
สั่งมาต้องกินได้หมด
เฮ้ย นี่ไม่เคยกินเหลือ เออ
คำนวณดีๆแล้วกัน
โอเคพอยัง
ขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะ
คือหวงคืออะไรวะ คืออะไรวะ
จัดเองนะให้พี่นนท์จัดให้นะ
ขอบคุณค่ะ เห็นแล้วเนี่ยมืดไหม
เอ๊
ขอบคุณนะคะ
ทำไมมีสองอันอ่ะ
คิดให้คนละอันไงคิดถึง ให้คนละอัน
นี่ให้เนสให้ไบไง
นี่หมวยจัดให้
ต้นตระกูลหลวง
อันนี้เปลี่ยนแจ้นี่เปลี่ยนแจ้กัน
ขนมมา ค้างคืนได้ไหม
เฮ้ยเสีย
สาวจะได้กินที่มหาลัยไง เออไม่เป็นไรกินบูดๆก็ได้
เอาเนี่ยเอาเอามา
เอาอย่างแล้วแต่พี่
หันทางนี้ด้วยลูก
ไม่ไปที่เราใช่ไหม
ใช่รออยู่ แหมปีละหนเอง
อุดหนุนเพื่อนบ้างให้เป็นขวัญถุงบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยว ต้องเลี้ยงเอาเกิดนี้เดี๋ยวไปอุดหนุนไง เออ เกิดปีละครั้งเอง ปีละครั้งเลยเนาะ
เนททำผมทรงนี้บ่อยๆนะลูกสวย
จ๋า เขา
จริง ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เออถ่ายรูปรวมได้ไหมพี่แก่นเดี๋ยวรวมเลย
นี่เอาเยอะ
ถ่ายรวมพี่แก่นมานี่อยู่ด้วยดิตักเข้ามาถ่ายกล้องหน้า ถ่าย ไม่เห็นให้เท้านะ
ดังได้ยัง